Test D-Max นะฮะ Euro 4 เครื่อง 2005 DDI boost ประมาณ 22 23ควันบางๆเลย ความเร็ว 104 105 ฮะข้างหน้ามีรถ เป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดพี่ เยี่ยมเลยครับ คันเร่งเบา
โอเค
มารอบมาไวครับ
boost ติดตลอดนะฮะอันนี้
ครับ
boost ขึ้น 24 25 อันนี้จัดโปรโมชั่นให้แถมวัด boost ฟรีให้1อันขาไทเทเนียมด้วย โอเคไหมพี่เลยฮะไหลๆไหม
โอเคครับไหลเลยครับ
อยากได้ที่ต้องการเนาะ จัดไปครับ มีเพื่อนฝากแนะนำด้วยนะพี่
ได้ครับพี่
จัดไปครับผม